สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ที่บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมก็คือ ด้านหลัง ถูกปั๊มตาวัดใหม่อมตรสติดไว้นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ซึ่งถูกเปิดกรุ หรือเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยพลเอกประภาส จารุเสถียร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระองค์นี้ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ลักษณะของความเก่า ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ลักษณะเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ที่กุก็มีเกาะจับติด เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ ถือว่ามีธรรมชาติที่ดี เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ มีใบโพข้างขวาขององค์พระค่อนข้างจะเห็นชัด แต่ข้างซ้ายก็เลอะเลือนไปบ้าง เนื่องจากพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง เส้นสายแต่ละเส้นก็มีการเซตตัว โดยเฉพาะเส้นซุ้มนะครับ มีทั้งรอยแตกรอยแยก มีทั้งการม้วนเข้า มีทั้งรอยเว้ารอยแหว่ง ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ ส่วนเส้นสายอื่นก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าอก เส้นของขา เส้นของฐาน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ บางส่วนก็มีรอยปีรอยแยก ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงถึงจะเห็นได้ชัดนะครับ เนื้อพระเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ สีน้ำตาลก็ มาเกาะจับติดเป็นบางส่วน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ด้านหลัง เป็นหลังกระดาน ธรรมชาติของเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้า มีโค้ง มีบิด มีเบี้ยว ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากความเก่า ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นมา ธรรมชาติของมนุษย์ การตัดอะไร อย่างเช่นตัด หลังพระ ตัดขอบพระ ก็จะตัดแบบเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่มีใครมาตัดเป็น เส้นเว้าเส้นโค้ง บิดบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับ เราเห็นสภาพหลังแบบนี้ก็สบายใจได้ว่าพระองค์ที่เราหยิบขึ้นมาดูนั้นเป็นพระที่มีความเก่า แล้วก็เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ตามขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งจะมีปรากฏให้เราเห็นแทบทุกองค์ ส่วนตาวัดใหม่อมรส ก็ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงินนะครับ ปัจจุบันสีสันก็เปลี่ยนเป็นสีออกสีคราม พื้นผิวบางส่วนก็มีความสูงความต่ำ บางส่วนก็เป็นผิวโลกพระจันทร์ บางส่วนก็เป็นผิวหางกระเบน บางส่วนก็มีรอยปีรอยแยก บางส่วนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดมีปูนงอกขึ้นมา ลักษณะต่างๆที่เราเห็นด้วยตานี้ถือว่าเป็น ลักษณะของธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ ด้านข้าง ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก แล้วก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติด พระชุดนี้ เป็นพระที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพศสองพันห้าร้อย แล้วก็ถูกนำไปเก็บไว้ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา วัดอยู่ใกล้กับแม่น้ำน้อย ดังนั้น สถานที่เก็บก็มีความชื้นสูงเช่นเดียวกับเจดีย์บางขุนพรหม พระที่นำมาชมถึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง ส่วนพระที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหมแล้วก็ไปอยู่ในมือคน อย่างเช่นพระที่อยู่ในภาคเหนือ ที่อยู่ในจังหวัดลำปาง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะน้อยกว่านี้นะครับ ดังนั้นเวลาท่านวิเคราะห์ ท่านก็ต้องเปิดใจให้กว้าง ต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติขององค์พระว่าออกจากเจดีย์บางขุนพรหมแล้วไปอยู่ในมือคนเลย หรือออกจากเจดีย์บางขุนพรหมแล้วถูกนำไปเก็บไว้ในกรุอีกครั้งหนึ่ง องค์นี้มีใบโพธิ์ที่เห็นชัดเจนก็คือด้านขวา นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เห็นเป็นบางเม็ด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติกำหนด ความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทำให้เส้นสายต่างๆเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระด้านบนคือภาพนี้นะครับ แล้วก็ ขอบพระด้านล่าง เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เช่นรอยปีรอยแยก มีขี้โกลงเกาะจับติด มีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากภาพแรกเป็นภาพใบหน้า สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัว เป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง และก็เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เนื้อหาบริเวณนี้ก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติด ผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน อันนี้เป็นลักษณะที่โอเคนะครับ พระเจตก็ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เนื้อบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ำเนื้อบริเวณส่วนนี้ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ส่วนเส้นซุ้มนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะฮะเนื้อก็มีการเซตตัว ซอกแขนก็ลึกพอสมควร แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ สังเกตดูเส้นของแขนนะฮะ มีความพลิ้วขยุกขยิกเป็นก้อนเป็นเม็ด ไม่ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวา เป็นลักษณะที่มีความเก่าเป็นธรรมชาติ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงเส้นสายของวงแขน แล้วก็บริเวณหน้าท้อง ที่ขูก็มาเกาะจับติดตรงซอกแขนค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เราเห็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำชัดเจน เนื้อบริเวณหัวเข่าก็มีความสูงความต่ำภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ การที่เราฝึกดูพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางพรหม เป็นการศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆนะครับ เราดูในเรื่องของความเก่า แล้วก็ดูธรรมชาติขององค์พระ ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของฐานสิงห์ ซึ่งอาจจะมองยากนะฮะ แต่ก็ลองพิจารณาดู สังเกตดูเส้นสายเนื้อพระ มีความสูงความต่ำมีความพลิ้วนะครับ ถึงแม้บริเวณใต้ฐานก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนของฝั่งขวา ตรงนี้เป็นเส้นของฐานสิงห์ตรงนี้เป็นหัวฐาน ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ขวา ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะ เป็นเส้นสายที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เนื้อมีความสูงความต่ำ มีเส้นสายที่ขยุกขยิกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว มีเว้ามีแหว่ง ตรงนี้เป็นลักษณะของพื้นคูหาหรือพื้นผิว ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ซ้าย แล้วก็แขนซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นผิว สังเกตดูปูนที่งอกขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ เส้นสายอาจจะมองยากเพราะว่าสีสันออกเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีขี้กูลงมาเกาะจับติด แต่ก็เราเห็นธรรมชาติของเนื้อพระอย่างชัดเจน เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นภาพลักษณะของพื้นผิว ซึ่งได้ซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราเห็นเนื้อพระที่มีการเซตตัวมีความแกร่ง เราเห็นลักษณะของผลึกแคลไซต์นะครับ ถ้าเอากล้องลงไปใกล้กว่านี้ เราจะเห็นการเซตตัวของเนื้อพระชัดเจนนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระนะครับ ลักษณะเว้าโค้งบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้ มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้ เพราะว่ามิติรายละเอียดมันซับซ้อนเกินกว่าที่จะมาแกะแม่พิมพ์ให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อในจริงๆขององค์พระก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ส่วนสีต่างๆที่เราเห็นบนเนื้อพระก็เกิดจากธรรมชาติของสภาพแวดล้อมในการเก็บนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการถนอมเนื้อพระ ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของเส้นซุ้มนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ ขยุกขยิก บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ส่วนเนื้อบริเวณนี้ก็มีลักษณะเหมือนผิวโลกพระจันทร์ เนื้อหามีความแกร่ง ดูแล้วเหมือนหินนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะสีสันของน้ำหมึก แล้วก็ลักษณะของผิวพระที่มีการงอกของปูน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของขอบพระ แล้วก็พื้นผิว ผิวบริเวณนี้เป็นลักษณะของผิวโลกพระจันทร์ สีของน้ำหมึกก็เจือจางลงเนื่องจากมีปูนงอกขึ้นมาทับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระด้านหลัง สีของน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน ปัจจุบันสีสันกลายเป็นสีน้ำเงินม่วง ภาพนี้เป็นภาพของปลายล่างสุด ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คกายแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของตาวัด ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระแสสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากภาพแรกเป็นภาพของใบหน้า เราจะซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้เห็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใกล้กว่านี้ก็จะมองไม่เห็นรายละเอียดต่างๆ เราจะเห็นแต่เนื้อพระเฉพาะจุด ตรงหน้าอกนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงมาเกาะจับติด สีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นสีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แต่เนื้อในจริงๆจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นของฐานบัวนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำ พระแบบนี้ใครบอกว่าเป็นพระปลอม ก็ต้องมีคำอธิบายนะครับ คนเราไปยึดติดแต่สิ่งที่เซียนบอกเล่านะครับ เราจะไม่ยึดติดในสิ่งที่เราเห็น หรือยึดติดในสิ่งที่เป็นจริงนะครับ เราเอาพระไปให้เซียนดู เซียนบอกว่าเก๊ แล้วก็เก๊ตามเซียนไป ทั้งที่พระอาจจะเป็นพระแท้นะครับ ที่เขาบอกว่าเก๊เพราะว่าเขาไม่ซื้อ เพราะไม่รู้จะซื้อไปทำไม พระที่บ้านเขาก็มีเป็นร้อย แล้วก็เขาก็เคยประกาศว่าใครมีพระแบบที่เขามี เขาจะซื้อในราคาหลายๆล้าน ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ซื้อของแพงนะครับ เนื่องจากพระสมเด็จปัจจุบันก็ขายยากนะครับ พูดถึงขายในราคาระดับเงินล้านนะฮะ ประเดี๋ยวเราดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์เพื่อประกาศพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างสมเด็จ ตามขอบพระนะฮะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเป็นสิ่งแรกนะครับ ถ้าพระองค์ไหนขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่มีรอยปีรอยแยก ไม่มีปูนงอก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เมื่อดูขอบพระเสร็จก็ต้องมาดูเนื้อพระนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน พระบางองค์ก็มีผิวเป็นผิวของกระเบน บางส่วนก็เป็นผิวโลกจันทร์ บางส่วนก็มีรอยปีรอยแยกนะฮะ ลักษณะแบบนี้เป็นผิวของกระเบน เป็นผิวโลกพระจันทร์นะครับ ปูนงอกขึ้นมาทำให้สีของน้ำหมึกเจือจางลงนะฮะ ปัจจัยสำคัญที่สุดในการศึกษาสะสมสมเด็จ อันดับแรกก็คือความเก่า พระถ้าไม่มีความเก่านะฮะ เราจะถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระสมเด็จบางขุนพรหม ที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีไม่ได้นะครับ เมื่อความเก่าไม่ผ่านก็ไม่ต้องไปดูอะไรแล้วนะฮะ หลังจากดูความเก่าผ่านก็มาดูเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จากนั้นก็มาดู เอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม อย่างเช่นกรุใหม่บางขุนพรหม ก็จะต้องมีขี้กุลงไปเกาะจับติด มีตาวัดใหม่ปั๊มติด แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ที่เลือก หยดน้ำยาตรงมุมก็เพราะว่า น้ำยาเวลาเราหยดลงไป ถ้าทิ้งไว้นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระทำให้พระมีความด่างขาดความสวยงาม เราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะครับ เนื้อพระเปื้อนขี้กรุเปื้อนฝุ่นนะครับ ถ้าเป็นพระใหม่หรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่น สร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ จะกระจายหายไป พระองค์นี้น้ำยาเกาะเป็นเม็ดแล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่า พระนี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นศพสำหรับในการสร้างนะครับ เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายรูป และเช็ดน้ำยาออก หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่อ มาดูว่าพระที่ผ่านการพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยการเช็คอายุแคลไซต์ และก็ผลสรุปออกมาว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนสำหรับในการสร้าง และเป็นพระสมเด็จ บางพรหมกลุ่มใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ยังไงบ้างนะครับ ที่กรุที่ปรากฏให้เราเห็น ของพระสมเด็จบางขุนพรหมก็มีหลายแบบ แล้วแต่ ว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะเป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในตำแหน่งไหน ในเจดีย์นะครับ แต่ที่แน่นอนที่สุด ก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะฮะ ถ้าองค์ไหน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยเกินไป เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าอกนะฮะ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพระที่มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลูกเสกสองครั้ง ที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ บางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่ง ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ก็ขอให้เป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ